สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาอธิบายถึงจุดผิดพลาดของนักศึกษาที่ทำสอบ แล้วเสียโอกาสในการได้คะแนนในวิชาการบัญชีชั้นกลาง2นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ข้อภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนมากแล้วจะผิดข้อนี้กันก็คือ inventory เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาขายสินค้าเป็นเงินสดนะครับ การขายสินค้าเป็นเงินสดนั้น สินค้าถือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ เมื่อขายได้เงินมาก็ต้องอยู่ในกลุ่มของกระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะครับ ดังนั้นข้อนี้จะต้องตอบ A นะครับ หรือบางคนอาจจะตอบ O ก็ได้นะครับ จะตอบ A หรือ O ก็ถูกนะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วไม่ได้ตอบกันนะครับ ก็เลยไม่ได้คะแนนไปนะครับ นี่คือจุดที่1นะครับที่ทำผิดพลาดกันไปนะครับ ต่อไปนะครับ จุดที่จะผิดพลาดกันอีกก็คือ เวลาทำกันมาเนี่ยไม่ได้ขีดเส้น หรือถ้าเกิดขีดเส้นขีดเป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมก็จะไม่ให้คะแนนนะครับ ผมก็จะตัดคะแนนตรงนั้นออกไป เพราะว่าเวลาที่เราเรียนบัญชีกันเราฝึกความรอบคอบนะครับ ฝึกความเป็นผู้มีระเบียบวินัย ดังนั้น เวลาขีดเส้นควรต้องใช้ปากกาแดงนะครับ ใครที่ไม่ได้ขีดเส้นด้วยปากกาแดง หรือขีดเส้นแล้วไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ผมก็จะตัดคะแนนตรงนี้ออกไปนะครับ ต่อไป การลงบันทึกรายการนะครับ เวลาลงบันทึกรายการเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วเราก็จะลงด้านเดบิตกับเครดิตนะครับ แต่เราจะต้องรู้ว่าโดย basic แล้วจะต้องมีคำอธิบายรายการค้านะครับ ซึ่งนักศึกษาคนนี้เนี่ยไม่ได้อธิบายรายการค้านะครับ แม้จะลงชื่อบัญชีถูกตัวเลขถูก แต่ไม่อธิบายรายการค้า ผมก็จะหักคะแนนออกไปนะครับ ดังนั้น เวลาที่ทำบัญชีควรจะต้องอธิบายรายการค้าด้วยนะครับ ในตอนที่เรากำลังเรียนหนังสือกันอยู่เนี่ยควรจะต้องฝึกตั้งแต่ตอนที่เรียนนะครับ นี่ก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับนักศึกษาคนนี้ก็คือ เนี่ยนะครับทำงบกระแสเงินสดมานะครับ แล้วก็ไม่ขีดเส้นนะครับ ผมก็จะคะแนนในส่วนนี้ไปนะครับ ไม่ขีดเส้นควรจะต้องขีดเส้นด้วยนะครับ คนนี้ไม่ขีดเส้นนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะพูดถึง จุดที่ผมจะหักคะแนนนะครับ และจุดที่นักศึกษาส่วนมากทำผิดพลาดกันในวิชาการบัญชีต้นทุน1นะครับ จุดแรกเลยก็คือทำมาไม่เรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับ ขีดอย่างนี้นะครับ มาส่งผมผมก็จะหักคะแนนนะครับ ถือว่าทำงานมาสกปรกนะครับ เป็นนักบัญชีจะต้องมีความละเอียดรอบคอบนะครับ สะอาดด้วยนะฮะไม่ใช่ทำมาอย่างนี้นะครับ ดังนั้นอย่างนี้ผมจะตัดคะแนนออกไปนะครับ นี่คือจุดที่ผิดจุดแรกเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่นักศึกษาจะทำผิดกันนะครับ ก็คือว่า ในบริษัทนึกคิดเนี่ยนะครับ เขามีผลิตภัณฑ์กอซึ่งก็คือสินค้าสำเร็จรูป และมีผลิตภัณฑ์ขอซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้นะครับ สรุปจากตรงนี้ก็คือว่ามีสินค้าสำเร็จรูปเพียงรายการเดียวนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ขอนั้นถือเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรต้องทราบนะฮะ และก็มีแผนกผลิต2แผนกนะครับ คราวนี้เวลานักศึกษาทำตอบผมมาเนี่ยนะครับ การลงบันทึกบัญชีนะฮะ คำว่างานระหว่างผลิตนั้น เนื่องจากมันมีงานระหว่างผลิตอยู่ด้วยกัน2แผนกคือแผนก1กับแผนก2นะฮะ ดังนั้นงานระหว่างผลิตจะต้องขีดแผนกที่1หรือแผนกที่2ด้วยนะครับ นักศึกษาคนนี้ก็ไม่ได้ระบุมานะครับ ว่าเป็นแผนกที่1และแผนกที่2นะครับ ซึ่งเขามี2แผนกก็ต้องระบุด้วยนะฮะ คนนี้ก็ยังผิดอีกนะฮะวัตถุดิบ เวลาล้างวัตถุดิบนะฮะถูกเบิกใช้ก็ต้องเครดิตด้วยวัตถุดิบนะฮะไม่ใช่วัตถุดิบทางตรงค่าแรงก็เหมือนกันนะฮะจะต้องเป็นคำว่าค่าแรงเฉยๆนะครับ ลงบัญชีผิดครับ ก็คือว่า งานระหว่างผลิตเนี่ยมันจะต้องขีดด้วย แผนกที่ทำการผลิตไม่ใช่ งานระหว่างผลิตกนะฮะไม่ใช่นะฮะมันจะต้องเป็นงานระหว่างผลิตแผนก1แผนก2ก็ว่าไปนะฮะอันนี้มางานระหว่างผลิตกนี่ผิดนะฮะผมให้ผิดนะฮะ สำหรับจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักศึกษาเนี่ยทำมาโดยไม่อ่านโจทย์เลยนะครับว่าผมสั่งให้ลงบันทึกรายการแค่เพียง3รายการเท่านั้นนะครับแต่นักศึกษาเนี่ยทำมาแบบครอบคลุมเลยแล้วให้ผมเลือกตอบนะครับผมจะไม่เลือกนะครับเพราะว่ามันมีที่ถูกกับที่ผิดนะครับผมจะไม่เลือกเฉพาะที่ถูกผมจะเอาที่ถูกกับที่ผิดมาหักกบลบกันก็แปลว่าไม่มีคะแนนนั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะนักศึกษาเนี่ย ลงบัญชีมาทุกๆรายการเลย ผมไม่ได้สั่งเลยนะฮะ ผมสั่งแค่เพียง3รายการแต่นักศึกษาเนี่ยลงมาเยอะเหลือเกินนะฮะผมจะไม่เลือกตอบนะฮะ ดังนั้นผมก็จะตัดคะแนนออกไปนะฮะ ถือว่าไม่ฟังคำสั่งนะครับบอกว่าให้ตอบเฉพาะที่สั่งให้ตอบเท่านั้นนะฮะ นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับให้จัดทำงบกำไรขาดทุนนะฮะ สำหรับนักศึกษาคนนี้เนี่ยเวลาจะทำงบกำไรขาดทุนก็ไม่เขียนชื่อบริษัทนะครับไม่เขียนรอบระยะเวลาบัญชีนะครับแถม เวลาทำงบแล้วเนี่ยก็ไม่มีการขีดเส้นนะครับทำมาไม่เรียบร้อยเลยนะฮะเนี่ย ผมก็จะหักคะแนนออกไปนะครับถือว่าไม่เป็นไปตามรูปแบบงบการเงินที่ควรจะต้องทำนะฮะ สำหรับนักศึกษาคนนี้ก็ผิดกันมันใหญ่นะฮะผมให้บันทึกผลิตภัณฑ์ พลอยได้นะครับเป็นรายได้อื่นนะฮะทำมา3แบบเลยนะฮะผมไม่ได้ทำ3แบบผมไม่ทำแค่เพียงแบบเดียวนะฮะ เนี่ยนะฮะถือว่าไม่เข้าใจคำสั่งนะฮะผมก็จะไม่ให้คะแนนนะครับตรงนี้นะครับให้ทำแค่อย่างเดียวทำมา3อย่างให้เลือกตอบนะฮะผมไม่เลือกนะครับ สำหรับในตัวข้อสอบนะครับผมก็ระบุเอาไว้แล้วนะครับว่า ให้ใช้ทศนิยม2ตำแหน่งซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเรียนกับผมในทุกๆเทอมนะฮะ ผมก็มักจะเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าผมจะให้ใช้ทศนิยม2ตำแหน่งนะครับถ้าผมไม่ได้ระบุเป็นอย่างอื่นเนี่ยต้องใช้2ตำแหน่งตลอดนะฮะแต่ก็มีนักศึกษาบางคนนะฮะทำสอบมา เหมือนกับไม่เคยเรียนกับผมนะฮะถ้าเกิดไม่เคยเรียนกับผมก็ควรจะต้องดูจากคำสั่ง ในตัวข้อสอบด้วยนะฮะ เนี่ยนะฮะผมให้ใช้ทศนิยม2ตำแหน่งก็ยังทำมา4ตำแหน่งเนี่ยนะฮะ ลงบัญชีก็4ตำแหน่งเนี่ยนะฮะซึ่ง ผมก็ไม่ให้ถูกนะฮะเพราะว่าคำสั่งมันบอกอยู่แล้วนะฮะในตัวข้อสอบว่าให้ใช้2ตำแหน่งเท่านั้นนะฮะนี่ใช้4ตำแหน่งมาแปลว่าไม่ได้อ่านคำสั่งนะฮะผมก็ให้ผิดไปนะครับ นอกจากนี้มันก็ยังมี การทำผิดพลาดนะฮะสำหรับนักศึกษาบางคนซึ่งน่าเสียดายมากนะฮะ ควรจะต้องทำสอบได้ขั้นตอนทำถูกหมดนะฮะ นะครับ จุดที่เขาผิดพลาดก็คือว่า เขาเอา 6,000 คูณ 10 ได้ 60,000 นะฮะ 10,000 คูณ 4 ได้ 40,000 แต่เวลาเอา 20,000 คูณ 10 เนี่ย เขาได้แค่ 20,000 ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็น 200,000 นะฮะเอา 200,000 บวก 40,000 บวก 60,000 ก็จะต้องได้เท่ากับ 300,000 คราวนี้เวลาเขาคูณตัวเลขผิดเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเขาก็เอาไป หารผิดด้วยนะฮะจากที่ควรจะต้องเป็น 300,000 เนี่ยก็เป็น 120,000 นะฮะเป็นตัวหารก็จะได้ตัวเลขผิด เมื่อได้ตัวเลขผิดเวลาคำนวณต่อหน่วยก็จะผิดไปด้วยฮะดังนั้นก็เลยทำให้ถูกเลยนะฮะเกิดจากความสะเพร่านะฮะในการบวกตัวเลขนะครับ สำหรับนักศึกษาคนนี้ก็ผิดพลาดอีกเช่นกันนะฮะ ก็คือว่า แม้จะทำมาทศนิยม2ตำแหน่งก็จริงอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเอา 40,000 หาร 6,000 เนี่ย ให้ใช้2ตำแหน่งมันก็จะต้องมีการปัดเศษโดยคำตอบก็คือ 6.67 นะครับเพราะว่าใช้2ตำแหน่งนะครับตั้งแต่เลข5ขึ้นไปปัดขึ้นนะฮะแต่เขาก็ไม่มีการปัดขึ้นนะฮะ ผมก็ถือว่า ผิดนะฮะไม่ทำตามคำสั่งเพราะว่าเคยบอกแล้วว่าตั้งแต่ตำแหน่งเลข5ขึ้นไปให้ปัดขึ้นนี่ก็ไม่ปัดขึ้นนะครับ อีกคนนึงนะฮะอันนี้ก็ทำถูกมา2จุดนะฮะใช้ทศนิยม2ตำแหน่งแล้วก็ ปัด2ตำแหน่งนะฮะพอมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเอาไปหารกันจริงๆแล้วมันจะต้องได้ 6.67 นะฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ปัดนะฮะดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิดไปนะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่เขารู้นะฮะแต่เขาก็พลั้งเผลอนะครับ